แข่งซ่อมก่อนเลย
เหี้ย ไม่เป็นไรไปลุย
ซ่อมเลย
บินไอ้น้อง
เร่งความเร็ว
ไอ้เหี้ย
ตัวมัน
ได้เพื่อนไม่เป็นไร ไม่มีเว้ย
ไม่เป็นไรโดนยิงเรากระโดดลง
ไปไปเชื่อใจเชื่อใจน้องไปลุย
ไปยังไงวะ บิน บิน
บินเร็ว
บินขึ้นไปโอเค
บินขึ้น
โอเค
บินบินตามลูกศรเอาใช้ลูกศรเอา ทิ่มลงไปใช้ลูกศรไอ้ด้านซ้ายอย่างเดียว ขวาไม่ต้องจับจับแค่ซ้ายอย่างเดียว
เออรู้เรื่องวะ เฮ้ย
หักหักขึ้นหน่อยหักขึ้นหน่อยสวย
โอเคโอเคโอเค
ไป
ไอ้ตรงนี้คนว่ะ
มีมี Watch out! Air Force One Air Force One ติดต่อเฮ้ยรอแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย มาแล้วอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยโคตรจุกเลย
อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นอยู่บนเขานู่น
เออลุกลุกลุก
เดี๋ยวไม่เป็นไหม
เฮ้ยนั่นไงรถรถรถไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟตรงนั้นรถรถโรงเรียนโรงเรียน
ไล่ไล่ไล่
นั่น
โดนแน่
ล็อกล็อกล็อกเป้าล่อ ล็อกเป้าล่อมัน
ล็อกข้างหน้าน้องเด็กลูก
ล่อล่อยิง
เอาเลย
ยิง ยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยยากว่ะ
เอ้ยไม่ยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่จอดมันให้เรายิงมันให้ให้ก๊อฟยิง
ยิง
ไอ้ก๊อฟไอ้เหี้ย
รถถังรถถัง
มึงเนี่ย
เฮ้ยรถถังไล่ยิง
เออไปช่วย ไปไปช่วยตะวันก่อน
รถถังไล่ยิงกูหน่อย
โอเคโอเคโอเคไปไปช่วยตะวันก่อนไปช่วยตะวันก่อน
โอเคโอเค
บินมาหาตะวันก่อน บินมาหาตะวันก่อน
โอเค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 
รอรอรถถังก่อนล็อกเลย ไหนวะ เออนั่นแหละสวยนั่นแหละนั่นแหละสวย
เฮ้ย
สวยนั่นแหละสวย สวยนั่นแหละ
หมดตี้เลยว่ะ
มันล่วงไปแล้วเออหมดตี้เลยรถถังยังไม่แตกด้วย รถถังยังไม่แตกด้วย
น้ำมัน
ขี่ได้อยู่
มี มีถังน้ำมันไหม
ไม่เอาแล้วเพื่อน ไม่เอาแล้วเพื่อนปล่อยเลยเดี๋ยวได้โดดลง
ขี่รถถัง
เออเออ
เดี๋ยวพี่ไปยิงแม่งก่อนเดี๋ยวเชื้อเพลิงจะหมดว่ะขอรอบนึงรอบนึงกลับมา
เฮ้ยขึ้นสูงหน่อยขึ้นสูงหน่อยจะโดนล็อกเป้าไอ้ก๊อฟขึ้นสูงหน่อยโดนล็อกเป้ายิงนะ ไอ้นั่นไม่ขับรถหนีเลยเฮ้ยรอดไป
มันมันรอรอให้เรายิงด้วยนะ มันก็ไม่จอดรถ
เครื่องบินน้ำมันจะหมดแล้วดูน้ำมันด้วย
เฮ้ยรถถังยังใหม่ที่อยู่เลย
ผมอยู่ยาร์ด
อืม
ข้างล่างไม่มีเรือ เป็นรถถังจมน้ำ เรือนี่
เขาเรียกว่าพวกกูนี่ support ปากกลางอากาศเหรอ
จอดรถ
ลุย
จอดไงวะ
ไปลงจอดนิ่มๆด้วยโอ้โหแน่นอนว่ะ
โอ้โหหน่วยรบอ่ะเอาประกาศที่เอาไปก่อนเลยไปหาน้ำมันก่อน
ไปไปไป เอาไม่จอดเติมน้ำมันนะ
จอดได้เหรอปั๊ม เครื่องบินจอดปั๊มได้เหรอ
ไป
ไอ้มึงอยู่ไหนวะ
ไปอยู่อยู่ปั๊ม
ผมทหารราบมันผมวิ่งไป
กำลังเติมน้ำมันเครื่องบินอยู่ปั๊ม
เดี๋ยวเท่เครื่องบินจอดปั๊มไอ้เหี้ย มีพับจีไอ้เหี้ยพับจีมี ที่ไหนไม่มีที่นี่มีครับ
เครื่องบินแม่งจะระเบิดเลยเหี้ย
นั่นน่ะดิ
ไอ้มึงเข้าวงมาดิ
คุ้มกันให้คุ้มกันให้
กำลังเข้ากำลังเข้าไปไป
ฮอก็ยังใช้ได้นะเอาฮอ พี่ไปก่อนเลย
อ้าวเหี้ย เครื่องบินแม่งจะระเบิดได้ไงวะไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปด้วยพี่ดีกว่าวะ มารับหน่อยฮอไม่ไกลเกิน รอรอด้วยดิ เดี๋ยวบินละมาฮอ ไปเลย
ไป
อันนี้ไม่วง
Air Force One Air Force One ไป
ไปเลย F หกพี่เพน ไฟไหม้ขนาดนี้มันจะขับได้ไหมเนี่ย โอ้ไฟไหม้ไม่ได้
ยังไม่เจอใครวะ
ขับได้อยู่
อยู่กลางอากาศ
รถที่เหลือเชื่อไม่ขับดีกว่า
มึงไม่ซ่อมมึงไม่ซ่อมเครื่องบินพวกมึงเหรอ
ไม่ซ่อมแล้ว
ไม่ซ่อม
เสียทิ้งนะเพื่อน
เหลือเชื่อ ไม่กล้าขับว่ะ
มันอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยรถอ๋อมันอยู่ยัดกันเพื่อนล่อกันอยู่ในยัด
พอผมแรป
เปิดตัวแล้ว
ก็ว่า
ได้นะ
พอผมแรปแรปเรื่องเรื่องเธอเธอบอกว่าเราเสลอโอ้โหเป็นงั้นไป
กระสุนอ๋อเป็นกลมเนี่ยอันนี้โอเค โคตรดี เออ
เฮ้ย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 
เครื่องบินกูร่วง
รถติดรถติดลม
เครื่องบินกูร่วง
ติดตรงนี้ด้วย บอดเลยสัตว์ ได้อยู่ถอยถอย
ก๊อฟโดนแล้วไอ้ก๊อฟโดนล่อแล้ว
ไอ้มิดฟิตมันอยู่แถวนี้
Watch out! Marked a location.
ก๊อฟอยู่ไหนวะ
แถวนั้นนะพี่แถวนั้นนะ ระวังแถวพี่
Watch out!
เดินมาแล้วนี่ว่าเดินมามันเดิน
Watch out!
มาเหรอวะ
เพื่อนมันแตกตรงแตกตรงควัน
ได้ปะ
ได้ได้พี่ได้ไปเลย
กำลังเข้ากำลังเข้า
ชุบเพื่อนแล้วป่ะ
มันแตะเพื่อนอยู่มันแตะเพื่อนอยู่ เฮียพวกนี้รู้รู้รู้มาก
แม่งไม่ได้ใช้สักที โดดแล้วโดดลงมาโดดลงมาคน
อยู่ไหนไม่รู้
คอยคอย
อยู่ในบ้านนั่นแหละอยู่ในบ้านนั่นแหละเข้าไปในบ้านแล้ว ชั้นไหน
นี่
เจอแล้ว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  เจอแล้วตัวนึง ไอ้เหี้ยหนีไปแล้วอยู่ชั้นสามเลย ตัวตัวนึง
โดนโดนโดน
ตัวนึง อยู่นี่ อยู่อยู่บนหัวอยู่บนหัว
ทีมอยู่โรงพยาบาล
ยิงตรงในป้อมเลย
แค่เรากับมันแล้วพี่ใจเย็น มันเหลือสองตัว
สู้ได้อยู่แล้วแต่มันสู้ตะวันไม่ได้ รถสองเหรอ เหลือมันกับเราเนี่ยแหละ ข้างข้างก๊อฟไอ้ตอนข้างก๊อฟอะในในซอก
ใช่ใช่ในซอกนั่นแหละสวยเหลือตัวเดียวซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำพี่
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่ได้โดดแล้ว
ตามมายิงตามมายิง
ไอ้เหี้ยไม่ตาย เข้าเลยเพื่อนหนึ่ง
เออ
จับแล้ว
กล้าเข้าไปยัดเลยยัดเข้าไปเลยนะนึงให้มันตายอ่ะ
ระวังระวังระวัง เฮ้ยมันดึงมันดึงอยู่นะ
นั่นแหละ นั่นแหละสวย
เฮีย sniper ตายไอ้เฮียโคตรไก่
We're the best. Victory belongs to us.
ก็นึกว่ามันจะมีปืน
เฮ้ยนี่เหรอ
เอาปืน sniper ล่อ
มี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 เอ้ยเอาอันนี้โอเค
ไอ้มีนั่นโดนมันด้วยไอ้โดนทุกคน
อืม